โอ้ภูนี่อ่ะอ้วนๆเลย สวยๆครับ ขอบคุณครับ สวยๆมากครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม อยู่กับผมครับกับบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยว ขอบคุณนะครับ ผมบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยววันนี้บ่าวนิพนธ์มาเกาะติดร้านทุเรียนร้านเฮียรัก เจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองด้วยนะครับผม กับทุเรียนสวยๆนะครับวันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ200 บาท พิกัดอยู่ที่รามคำแหง166 ตลาดธารกรแยก4นะครับผม หน้าร้านสะดวกซื้อ ก็สวัสดีไปยังแฟนเพจ
เจ้าอื่นไม่รู้เลยแต่ว่าเป็นยังไง ไม่ได้มอง
สวัสดีแฟนเพจร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองด้วยนะครับผม พรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่นะครับวันนี้หมดแล้ว
นี่ไงคนห่อไม่ไหว ผมหาอยู่เขาไม่ให้หา
เขาไม่ให้หา จะได้ช่วยกัน
เออเนาะ เป็นผมเป็นเขาผมไม่หาอะไรนะ
เออ
หาได้หาเรื่องตาย
หาเรื่อง
ใช่ไหม
อยู่แค่นี้แหละพอแล้ว
ครับ
ไม่ใช่นะ
ปวดหัวตาย
ครับ
เออ
เอาเจ๊เรื่องมากเหรอ
ถามคนมีประสบการณ์ใช่ไหมเฮีย
ไม่ใช่ ต้อง นะ
ชอบผมแบบ
นี่ครับลูกค้า สั่ง
คนนี้ได้ยัง
2 โล 2
ได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้วหมดแล้ว
ไปแล้วใช่ไหมพี่ ไปยัง
เขาไล่มาตรงนี้นอนหนูอ่ะแม่ไงของพี่
เอ้า
ไม่ใช่เรื่องสามลูกเนี่ยของเราหมดเลยที่นอนหนูอ่ะ
เอ้าพี่เขาเขียนไว้นอนหนู
อยู่นู่นอีกไหม อยู่นะ ครับ
นอนหนูนอนตัวเดียวพี่กี่ลูก
ลูกเดียวลูกเดียวนั่นแหละใช่ครับนั่นใช่ใช่ อันนี้3ลูกถูกแล้วครับนอนหนูเหมือนกัน
พี่นอนหนูวันนี้ ที่กระเทียที่สั่งไว้เมื่อกี้อ่ะที่เดินไปอ่ะ อันนี้ของใครเนี่ย ของพี่คนนี้แหละที่นอนอยู่บ้านแต่อันนี้
ของพี่ผู้หญิง
อันนี้ของเฮียคนที่เดินไปเมื่อกี้เขาฝากไว้
หมดแล้ว แล้วก็เฮียสามลูก
สามลูก
ถอยเลยครับถอยเลย
ป้าสามลูกบอกเลยทีนี้
2.5 โล
ถ
จ้าจ้า
อยเลยครับถอยเลย
2.8 โล 2.2 โล พี่ดม
เนี่ย
มันอยู่อย่างจริงยิ่งเกี่ยวกับวน
เนี่ยเอางี้ อีกลูกหนึ่งแกะ ใส่กระดาษได้แต่อีกสองลูก
กรีด
เป็นภูเอาเป็นชิ้นไหมป้า
เออเอาเป็นชิ้น
ค่อยแจกง่าย
เอาไปแกะ เท่าไหร่นะ
ลุง บนอ่ะ
อ๋อจ้ะ
นี่ค่ะ
บ่ายสองพอดี
ตั้งทอนจ้า
โอ้โหธรรมเช้าเราจะสั่งไว้เลยเอาตังโอนให้ ต้องให้ป้าต้องโอ้ยตาลีตาเหลือกสักปาก อยู่ไม่ใช่ของใกล้ๆนะ
ครับป้าอยู่ไหนครับ
ที่อยู่พระราม6
อ๋อขอบคุณครับที่มาอุดหนุนนะครับผม แสดงว่าร้านนี้ดังจริง
เอาเลยพี่หยิบไปเลยป้า
อืม
เอาไปเลยพี่
แสดงว่าดังจริงมาไกลมากเลยมีแต่พระราม6พระราม9พระราม3เนี่ยครับ
ยังไม่ไกลเท่าผมผมจะบอกให้
เฮียมาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ย นครปฐม
อ๋อ
หลวงพ่อวัดบางเย็นอ่ะเขาไปดูเสร็จแล้วเขาบอกว่า ให้มา
อ๋อครับ
หมดแล้วครับพี่
นี่
ว่ามาตัดนึงไป
เอามาให้เขาลูกหนึ่งก็ได้เออจะได้ไม่เสียเวลา เสียโอกาส
เอาไหมลูกเล็กลูกนึง
ไปลูกหนึ่งนะ
เอาไหม
ผมเหลือสองได้ให้เขาลูกหนึ่ง แบ่งกัน
ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวนะครับ
นะเออไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
มาละ บางทีเสียความตั้งใจหรือ
ครับ ขอบคุณ
เนื้อประมาณนี้เลยพี่
ครับ
มาไกลๆถ้าไม่ได้นะโมโหเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราตามโค้ดไป
โดนหาทุเรียนแน่
วน
นี่พี่กำลังเพิ่งจะมาถึงไง
โพสเลยว่าหมดแล้ว
บอกหน่อยบอกลูกค้าหน่อย มันสายันสัญญา
ใช่
เสียความรู้สึก
ใช่สิ เอาโน่นละสองลูกก็ขีดเป็นนั่นเลย
เป็นชิ้นไปแล้วไปนะ มา
อันนี้ลูกเล็ก
ถุงใหญ่ไหม
2 โล
บอกว่าดีกันเนาะ
อันนี้เหลือแต่ลูกเล็ก
มันใช่จริงเวลามันออกมา
ซื้อทุเรียนนะ ระดับอย่างเงี้ยกำลังดี
ครับ
ถ้าลูกใหญ่มากนะ มันสุกไม่เท่ากัน
อ๋อครับ
แล้วพอให้เราฉีกให้เรากดนะกดด้านดี
ครับ
พออีกด้านหนึ่ง ผ่าออกมาปุ๊บอ้าวก็ให้ดูแล้วไง
แข็ง อ๋อ
ถูกป่ะแล้วไม่เอาได้ไงแกะแล้วทะเลาะไหม
อ๋อ
เสียเรื่องเปล่าๆใช่ไหม
ครับ
ทะเลาะกันอีก
เออทะเลาะกันอีกอ่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยกำลังดี
ครับลูก
อย่าสูง
ไซส์กำลังดี
ใส่ถุงเดียวไปเลยนะแม่ป้า
จ้าแต่ถุงเดียวก็ได้
ล้นไปไหมล้นไปไหม ข้างในอยู่
ลูกน้อย2 โล ลูกไม่ใหญ่
กำลังดีแล้วก็ไม่ได้แบบแบกภาระมากเกินไป
ครับ
ไม่บอก
มีตังค์แบบไหนก็ได้หมด
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
มาตามจ่ายใช่ไหม
โอ้อยากได้ว่ะแต่ลูกมันใหญ่มาก
ครับ
กินไม่หมด
หมดแล้วคุณพี่หมดแล้วครับ
อ่า หมดแล้ววันนี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับลูกค้า
มันยุ่งอยู่พี่มันยุ่งอยู่ครับไม่ได้วางไม่ได้รับโทรศัพท์เลยวันนี้ไม่ได้วางมือเลย
ว่า
ก็นี่ไง
โทษทีนะพี่นะ
ครับ
รับอยู่แต่ไม่ได้จอง
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ได้สั่งไว้ บางทีมันยุ่ง
แล้วมีเสื้อบอกว่า
ช่วงว่าขายอยู่ก็เลยพี่ก็เลยมา
ที่บ้านไม่มีแล้ว
11 โมงพี่สาว11 โมง
ชัวร์ตอนเช้าเลยครับชัวร์11 โมง
89มาโทษอ่ะป้าได้จองมาแล้วนะ
แต่ตอนนี้มันจะหมด
จองมาแล้วนะ
2 โล 4
เพราะว่าเดี๋ยววันไหนไปร้านแล้วนะ
2 โล 4
พิกัดอยู่ที่รามคำแหง 166 นะผมเสร็จแล้วขอบคุณครับ
กับ2 โล 3เสร็จแล้วครับ
ไปแล้วนะ
ครับ
ป้ามาออกเนอะป้าผัวว่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
ดูเนื้อหน่อย
มาไกลครับดูได้ครับ
เท่าไหร่พี่
940ครับ
940ครับเอาไป940พี่แยกถูกนะ 2.3
2.3
ไม่มีใครสลัดติดเหรอ
มานี่
มาช้ากว่าพี่คนนี้19
ครับ
ตกลงลูกนี้ให้คนนี้
ครับ
เหลือสอง
พี่เขาแบ่งให้
แบ่งให้
ด้วย
แล้วมีคนแบ่งให้อีกไหมฮะ
ไม่แบ่งหมดแล้วไม่มีแล้ว
อันนี้
พี่นะโทษทีนะ
อันนี้เฮียมาไกลมาจากนครปฐมนะครับ
อ๋อเหรอ โอเค
โทษทีนะพี่นะ
ครับพรุ่งนี้มาใหม่ครับ
พี่ก็ไม่ได้สั่งไว้
ไปเอาที่ไหนมาเนี่ย ไปเอาที่ไหนมาเนี่ย อ๋อ
เฮียไปคัดระยองเลยนะครับมี สวนมาส่ง
จากสวนลุงบน
ใช่ สวนมาส่งที่หน้าบ้านเลย
ลุงบนพูดได้
ใช่ที่ลองถามว่า มันจะสักเท่าไหร่แบบ
เรื่องไร่
แต่ละก็แบบคนก็ เราเสียดายของ
อันนี้เป็นเนื้
ลองถาม
อมีแต่กำลังกินเลยนะเนี่ยเพราะว่า
อุ้ยเหลือง
ครับ
ลูกนี้
ถ้าเนื้อกำลังกินมันจะเป็นสีเหลืองๆไปเลยนะครับผม
ทิ้งที่คน
แต่ถ้าแบบกรอบนอกนุ่มในมันจะออกแบบ
หมดแล้วพี่
แข็งๆนิดนึง
ย่อยก็มันงามอยู่ไงก็มันงามแม่ก่อน
ขายดีมาก
มาทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
ขายทุกวันครับ
11 โมงใช่ไหม
ใช่ครับร้านเปิด 11 โมงหรือเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับผมในเพจ Facebook ร้าน เฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองครับผม จะมีการอัปเดตราคาทุเรียนแล้วก็ ว่ามีทุเรียนแบบไหนด้วยนะครับผม เข้าไปติดตามได้
เอาไปซ่อมเนี่ยเอาไปซ่อมเนี่ย
ว่า
ลูกนี้มันเหลือง
ครับ
เหลืองเหมือนจะดีเลย
ต่อแล้วก็มาเอาเอง
อันนี้
สุกจัดครับ หมดไป
2 โลครึ่ง
กับคิวนี้ครับ
เออนั่นน่ะจัดการเรียบร้อย
1 ลูก
2 ครึ่ง500เบาเลยพ่น
จัดเต็ม
ติดมือได้หมดเนาะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง หวานนี่กินไปแล้ว ขอบคุณหลายๆครับ
ซ่อมมันเรียบร้อยเนี่ย
ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลยคนเลย
ไหน
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงกับคนเลยกัน
ผมกินแล้วก็มาได้ผมอ่ะ ผมต้องห้องทองก่อน <laughs> ไม่เป็นไรครับหมดแล้วนะครับลูกค้า ครับ
หมดแล้วจ้า
ออกซอยนู้นได้ไหมออกได้ค่ะ เอานี้ก็ได้พี่ก็ออกซอยใหญ่ เยอะเลย
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว เลยมันเลย
2 โล 7เนี่ย2 โล 7
ของพี่500ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม อยู่กับผมครับกับบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวเหมือนเดิมครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์มาเกาะติดร้านทุเรียนร้านระยองร้านทุเรียนร้านเฮียรัก เจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผม วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ200 บาทนะครับผมพิกัดอยู่ที่รามคำแหง166ตลาดธารกรแยก4ขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับผม วันนี้ทุเรียนหมดแล้วนะครับ ทุเรียนสวยๆ
ของเฮียคู่นี้นะ
ครับ
2 โล 2 2 โล 1กับ2 โล 2
4 โล 3 4 โล 3นะครับ860ครับผม
อะไรนะ
860ครับ
อ่า
4 โล 3
เอาเข้าไปแล้วสวยๆเลยครับยั่วๆเลยครับ
ขอบคุณครับ จัดไป ยั่ว FC ก่อน
หมดแล้วนะพี่
หมดแล้ว
หมดเกลี้ยงทุกลูกเลย
เที่ยง
จนลูกสุดท้ายเลยพี่ไม่เหลือสักลูกเลย
นะครับหมดแล้วครับเพิ่งหมดนะครับ
พรุ่งนี้มาใหม่ครับลูกค้า
พรุ่งนี้มาใหม่นะครับ เปิด 11 โมงเช้านะครับ
สวยนะเฮีย
ครับครับ เนาะ มันอยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ
ผมโทรมาก่อนไม่มีคนรับอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้เนาะ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อไม่มีเวลารับ
มันไปรษณีย์มันยุ่งๆครับวันนี้วางมือไม่ได้เลยครับ วันนี้ไม่ได้วางมือเลยครับวันนี้ ลูกค้ามาเต็มเลย
โทรศัพท์ไปรับสักเครื่องเลย
ไปยืนรอ 860
เท่าไหร่นะ 860 เป็นพรุ่งนี้นะคะเฮีย
พรุ่งนี้เปิด 11 โมงนะครับ
มาจากตลิ่งชันนะพี่
โอ้โทษทีนะครับผม
โอ้
ไกลเนาะ
ขอบคุณมากครับที่มา
ไม่
ตั้งใจมาอุดหนุน
ตลิ่งชัน
ไม่ได้
ในกรุงเทพเขาได้บ่ ผมก็ไม่รู้นะ
ตลิ่งชันอยู่แถวไหนไม่รู้ มันอยู่แถวไหนพี่ตลิ่งชัน
ปิ่นเกล้าไง
อืม
แล้วก็เลยตลิ่งชันไปก็เป็น พุทธมณฑลเป็นนครปฐม
อ๋อทางโน้น
อืมครับ
โอ้ไกลอยู่นะ
ใช่
อ๋อลูกใหม่แล้ว
เอา
ใส่ถุงเดียวได้ไหมเฮีย
เฮีย รวมได้ไหมเฮียเนาะ
ได้รวมกันก็ได้
ไม่ ว่ามันจะพอดีก็เลยไม่ได้แบ่ง รถระวัง
เอาใส่ไปรถแผ่นนี้แผ่นใหญ่ใส่มาดิ จะหมดแล้วเนี่ยนะ
สองแผ่นก็ได้เออแปะไว้สองแผ่นอ่ะคนจะได้นั่น
อืม
เอา ปวดขาแล้วเดี๋ยว
<laughs> เก็บเวที ได้ไปคัดเนื้อทุเรียนต่อ
พี่2 โล 4
480 บาท
ก็คือเราจะได้คุ้นเคยกัน
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
อ่ะสุดท้าย ท้ายสุด
เอา สวยๆครับ ว้าว
สุดท้ายแฟนสวยครับสุดท้ายแฟนสวย
สุดยอดเลย มาจากนครปฐมครับเมื่อกี้เฮีย อ๋อแกขับแท็กซี่มา
ว้าย เนี่ยจะรุ่นก็พอกันนะบาทเนี่ย
ต้องมีเทคนิคของมัน
คู่สุดท้ายนะครับ
ตัวสุดท้าย
เรียบร้อย
เรียบร้อยจัดไป
หมดแล้วจ้า 450โล
หมด เกลี้ยง
เที่ยงครับวันนี้
3 ชั่วโมงเป๊ะ
เป๊ะไหม
เป๊ะเลย
เปลือก
เรียบร้อยหมดไป แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ FC